สวัสดีครับก็ สำหรับวันนี้ก็จะถ่ายคลิปมืดหน่อยนะครับพอดีผมมาต่างจังหวัดแล้วก็มาเจอพัดลมรุ่นเดียวกัน กับที่มีพี่คน หนึ่ง คอมเมนต์เข้ามาถามในช่อง YouTube นะครับว่า ถอดถังเนี่ย ถอดตรงเนี้ย ถอดยังไงนะครับผมจะเอาออกมาล้างเนี่ยไม่ได้ใช้งานนานดูนะครับ นี่มีแต่ฝุ่น ก็คือเราแกะฟิลเตอร์นะครับแกะรังผึ้งออกมาทั้งหมดเลยมันจะมี นี่มอเตอร์เดี๋ยวมาดูมอเตอร์นะ มอเตอร์ดูดน้ำนะครับตรงนี้มันจะมีสกรูนะครับสกรูที่ ขันไว้เห็นไหมครับปลายไขควงผมชี้นะ นี่ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่าเนี่ยไฟส่องเลยนะครับ ให้เราแกะไขควงตรงนี้ออกก่อนนะครับ ไม่ใช่แกะไขควงแกะน็อตนะ นี่ ไฟก็ส่องไม่ค่อยถนัดเลย นี่ครับ แล้วเราแกะตรงนี้ออกก่อน แล้วเราก็จะเอาชุดปั๊มนี้ออกได้ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีใช่ไหม เดี๋ยวนะ แป๊บนึง เปิดโฟ ฝั่งนี้จะมีตัวหนึ่งเห็นไหม ต้องเอาหัวมุดเข้าไปนะครับจะเห็น ไฟก็ไม่เห็น โอเคเสร็จแล้วเราก็ยก ชุดนี้ขึ้นนะครับนี่ นะเอียงขึ้นแบบนี้ นะ นะครับยกขึ้นแบบนี้แต่มันจะมี ตัว สวิตช์รางนะครับเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้มันจะเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับระดับน้ำ กรณีที่น้ำเราหมดนะครับ น้ำเราหมดแล้วมันจะตัดการทำงานของปั๊มน้ำเพื่อไม่ให้ปั๊มมันเสียนะครับ นี่ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาไอ้นี่ออกมา นี่ แบบนี้
สรุปแล้วก็คือมีน็อตสามตัว
สรุปก็คือมีน็อต3ตัว นี่ถ้าใครไม่เข้าใจมาดูฐาน น็อต1 2 3นะครับนี่มีน็อต3ตัว แล้วก็เอาออกมาง่ายๆแบบนี้ เดี๋ยว ก็เอาไปทำความสะอาดเวลาประกอบก็ขันเข้าที่เดิมจบแล้วครับผมสำหรับพัดลมรุ่น ฮาตาริพัดลมไอเย็นนะเขาเรียกพัดลมไอเย็นนะครับไม่ใช่พัดลมไอน้ำนะมันคือพัดลมไอเย็นนะครับผม โอเคครับไปลองทำกันดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ